ไอ้เรื่องราวแบบเนี้ยในพัทยาคนจะ เข้าใจได้เลยว่า
คือ normal ปกติ
normal ถ้าเห็นสถานการณ์แบบเนี้ยให้นึกถึงคำว่าเมียเช่า
อ๋อ ครับ
อ่าไหนๆก็พูดถึงออดอละส่วนใหญ่อ่ะเราจะพยายามหลบเลี่ยงการเอ่ยชื่อตรงแต่ลึกกว่านั้นเดี๋ยวนี้
อ่า อ่า ออเดอ
เราเรียกออดอว่าพระอินทร์อภินิหารพระอินทร์หลักๆเลยที่เจออะครับส่วนใหญ่อะ พระอินทร์เรียกรวมเทวดาบนสวงสวรรค์มาจัดงานแต่งงานที่พัทยาก็คือมีมีพระอินทร์หนึ่งคู่เนี่ยแหละเทวดานางฟ้าแต่งงานกัน
อ๋อ อ่าครับ อ๋อถั่วที่บางอาบางขายถั่วอ่า
ถั่วไหมจ้านายอ่าอ่าถั่วไหมจ้านายมาเลย
อ่าอ่าอ่า
เราก็มีถั่วแบบหลากหลายชนิดมากครับอยู่บน
ก็คือเราก็วางเลย
ใช่อยู่บนลานบุฟเฟ่ทีเนี้ย
อ๋อ
งานเลี้ยงอ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าแบบประเทศเนี้ยชอบกินถั่ว
อืม
เทวดาก็หยิบถั่ว
หยิบถั่วขึ้นมา
ขึ้นมาหนึ่งกำมือแล้วทำโปรยลงไป
เดี๋ยวนะโปรยลงไปข้างล่างเหรอ
โปรยลงไปความมือแล้วขยี้ เอาไม่ทันแล้ว
ท้องเสียแล้วอะไรอย่างงี้อ่า
อ่ะ ไอโต๊ะถั่วตัวนั้นแหละยกยกยกทุกอย่างก็ต้องถูกยกออกจากห้องประชุมเพราะเขาต้องดูดพรมใหม่หมดพอยกขึ้นมาก็คือแบบ
อ่าครับ ใช่ใช่ เออ เป็นก้อนเลยนะนอกจากออดอพระอินทร์แล้วเนี่ย
อ่ะนอกจากพระอินทร์
ยังมีเทพองค์อื่นที่มาสร้างอภินิหารอีกไหม
มี
จริงเหรอ
จริง มีพระพรหมฝากติดตามช่องจั่วติดนะครับกับตุ้ยที่จะมาเล่าเรื่องโรงแรมที่หลายท่านอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันเกิดขึ้นในโรงแรมได้จริงๆเดี๋ยวเราจะมาเล่าแบบจั่วแบบติดให้หมดไส้หมดพุงติดตามกันด้วยนะครับ
จั่วติดพอดแคสต์ โลกใหม่ใกล้ใจ จั่วติดจั่วติดฟังไปให้ถึง ทุกเรื่องจริงที่เรา